ครับผมสวัสดีครับผมเจอกับทีมงานเรานะบุญมีบาดาลนะครับ วันนี้เราก็ได้มาทำการขุดเจาะบ่อบาดาลที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับ วันนี้เราจะมาทำการเจาะด้วยบ่อ6 คูณ 4 นิ้วนะครับบ่อมาตรฐานนะครับบ่อปิด เราก็ได้ใช้หัวเจาะ140มิลนะครับ เนี่ยก็คือวิธี การดูหัวเจาะ เราก็คำนวณดูด้วยสายตานะครับว่าประมาณนี้นะครับลอดท่อ6นิ้ว ก็ เผื่อสงสัยยังไงก็ดูนะครับ ครับผมก็จะได้ทำการเอาหัวเจาะลง เจาะทำความลึกนะครับ เราก็ได้วางกันทรุดไปทั้งสิ้น15เมตรนะครับ กันทรุด6นิ้วนะครับ บ่อนี้เป็นชั้นดินที่ลึกมากนะครับ ชั้นดินอยู่ที่15เมตร เราก็ได้วางกันทรุดลงไปที่15เมตร ตอนนี้ก็ กำลังจะลงหัวเจาะนะครับตัวนี้คือหัวเจาะนำความลึกครับ หัว hammer หัวกระแทกนะครับผม เราก็เจาะด้วยระบบแอร์นะครับวันนี้ พื้นที่ไม่ใช่ทรายนะครับเป็น ดินดานชั้นดินดานนะครับ แล้วก็ได้ทำการขุดเจาะด้วยหัว hammer นะครับ140มิลนะครับผม แล้วก็เราก็จะได้ใส่ท่อแซะล่องท่อกันพังให้ลูกค้าโรยหิน กองน้ำ ก็ เป็นบ่อมาตรฐานครับบ่อนี้ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังลง ก้านที่ลงไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ทำการขุดเจาะไปแล้ว24เมตรแล้วนะครับผม ก็ยังไม่ได้เจอตาน้ำนะครับ เป็นชั้นดินดานอยู่นะครับผม เราก็จะทำการขุดเจาะไปเรื่อยๆนะครับ เป้าหมายน่าจะอยู่เกือบ40เมตรนะครับจะเจอตาน้ำนะครับผม ตอนนี้ก็กำลัง ตามตาน้ำไปเรื่อยๆก่อนครับ ตอนนี้เราก็ทำการขุดเจาะอยู่ที่โพนพิสัยหนองคายนะครับถ้า FC ท่านไหน ได้ชมได้ดูแล้วก็เผื่อ อยู่ใกล้ๆพื้นที่ของท่านก็ติดต่อเราได้นะครับ 0892784255 นะครับยินดีรับใช้นะครับให้คำปรึกษาเรื่องบ่อบาดาล บ่อทรุดบ่อพังมีตาน้ำหรือเปล่าก็ ปรึกษาได้นะครับผม โซนอุดรหนองคายนะครับ ตอนนี้ก็ไปได้เกือบ30 เมตรแล้วนะครับ เริ่มมีตาน้ำขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เริ่มเห็นตาน้ำชั้นแรกมาแล้วนะครับ นี่ครับเริ่มเห็น ถ้าเป็นเครื่องพวกนี้นะครับถ้าเจอน้ำก็น้ำขึ้นมาแบบนี้แหละให้เห็นเลยนะครับ ไม่ต้องสงสัยยากครับ วันนี้ไม่ได้กินฝุ่นนะครับ เพราะน้ำอยู่ตื้นนะครับ คงไม่ได้กินฝุ่นนะครับ น้ำก็เริ่มมาแล้วนะ วันนี้ยังไงก็คงไม่ได้กลับบ้านมือเปล่านะครับ เป็น เอาลางที่ดีนะครับ เป็นนิมิตหมายอันดีครับผม ครับ เรียนทาง FC ทางหนองคายนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะให้เข้าขุดเจาะอยากจะให้เข้าสำรวจนะครับติดต่อเราได้นะครับผม คงจะอยู่หนองคายอีกประมาณสัก 3-4 วันนะครับ ก็ FC ท่านไหน ได้ดูผ่านเราก็ ติดต่อเราได้นะครับผม 0892784255 นะครับ วันนี้ดูกันยาวๆนะครับคลิปนี้จะทำให้จบเลยนะครับ ดูวิธีหาตาน้ำขั้นตอนดูน้ำนะครับ ทางลูกค้าก็ท่านก็ได้ติดตามเรามาสักระยะหนึ่งนะครับ ก็ได้จองคิวได้นัดหมายกันมาวันนี้นะครับผม ท่านก็ได้ทำเป็นบ่อปิดนะครับบ่อนี้สเปคบ่อปิด 6 คูณ 4นะครับ บ่อมาตรฐานนะครับ แล้วก็จะติดชุดแผงโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับก็ ทั้งชุดทั้ง เจาะบ่อทั้งชุดแผงโซลาร์เซลล์ด้วยเลยนะครับ เราก็ได้รับประกันลูกค้านี่2 ปีทั้งบ่อทั้งชุดแผงนะครับ แผงเราก็จะใช้ mono half cell 400นะครับชุดปั๊มก็แฮนดูโรนะครับ ตอนนี้เราก็พูดได้แล้วว่าเราจะวางแผนติดปั๊มติด อะไรยังไงครับเพราะเจอน้ำแล้ว น้ำก็ยังเป็นน้ำจืดอยู่นะครับเพราะตอนนี้แถวนี้ต้องระวังเป็นน้ำเค็มนะครับ เพราะเราต้องเช็คระยะตลอดนะครับทิ้งห่างไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวไปเจอน้ำเค็มจะกลายเป็นศูนย์เปล่าอีกนะครับ น้ำตาแรกก็มาแล้วนะครับอยู่ที่20กว่าไปหา30เมตรนะครับ ก็ยังไม่เยอะนะครับถือว่ายังไม่เยอะนะครับเพิ่งน้ำตาแรกเองนะครับ เราก็จะได้ขุดเจาะตามไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเจอตาเดียวแล้วเอาเลยไม่ได้นะครับ เราต้องคำนึงถึงว่าลูกค้าเขาจะใช้ไปเป็น 20-30 ปีนะครับเรามาทำบ่อให้ ใช้ได้ยาวนานนะครับไม่ใช่ว่า 4-5 ปีเจาะกันทีนึงก็ไม่ไหวนะครับ เราจะมาทำให้ยั่งยืนนะครับ สร้างบ่อให้ยั่งยืนนะครับราคาแพงหน่อยก็คงไม่เป็นไรนะครับเสียครั้งเดียวให้มันจบนะครับผม ดีกว่าจะไปเสียหลายครั้งนะครับ ครับเราก็ต่อก้านไปเรื่อยนะครับก้านนี้ก็3 เมตรนะครับ3 เมตร 10 เซนนะครับแล้วก็ตัวเลขกลมๆก็3 เมตรนะครับ วันนี้เรามาทำการขุดเจาะนะครับเมตรละ 1,000 บาทนะครับรวมอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ สำหรับบ่อปิดก็มีท่อ4 นิ้ว ลงไปชนก้นบ่อนะครับแล้วก็หินกองน้ำซับตาน้ำกองน้ำให้นะครับเป็นหินกองน้ำ โดยเฉพาะนะครับผม ก็บ่อมาตรฐานครับบ่อนี้ เรา ขุดเจาะให้ทางลูกค้าในเมตรละ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็ชุดแผงโซลาร์เซลล์นี่ก็ ยังไม่แน่นอนนะครับลูกค้าอาจจะใส่4แผงหรือ3แผงก็เราก็ต้องดูคิวน้ำอีกทีนึงครับ เดี๋ยว ก็ค่อยจะวางแผนกันติดแผงโซลาร์เซลล์อีกทีนึงนะครับผม ต้องดูคิวน้ำก่อนนะ ว่าน้ำจะได้ประมาณสักเท่าไหร่นะ แต่ดูตามประสบการณ์ตามสายตาแล้วนี่น้ำ น่าจะไม่ต่ำกว่า6คิวแน่นอนครับ เพราะตาแรกก็เริ่มใหญ่แล้วนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับพื้นที่แถวนี้